สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้นะผมก็ได้พาท่านผู้ชมไปอัปเดตกิจกรรมปลูกผักแลกปลา ของหมู่เฮาที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแล้วนะฮะ หลังจากที่ฮือป้าเล็กได้ลบเฟียง กบแปลงผักบุ้งเฮาแล้วตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาหน้าสำนักงานนะฮะเพราะว่าเห็น ว่าทางกรมชลประทานกำลังมีการ ขุดนะฮะเป็นการขุดรอกหนองเล็งซ้ายในเฟสที่3เริ่มดำเนินการแล้วนะฮะ แล้วก็มีเจ้าบ้านเปิ่นมาพอในการขุดตัวนะฮะผมคิดว่าน่าจะมีการ มาเตรียมตัวเก็บป่าที่เป็นขุดมองนี่อยู่เดี๋ยวมาดูครับว่า จะมีป่าอย่างที่เจ้าบ้านได้เก็บห้องนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับ นี่ครับ สำหรับแมคโฮ2กันนี่แหละแล้วก็มีรถดั้มตอนนี้ก็เริ่มทยอยขุดแล้วก็ขนดินแล้วนะฮะ ในการขุดนี่ก็พอดีว่ามันมีโมงป่าอยู่ต้นนี้โมงหนึ่งนะ <laughs> คิดว่าคงจะเป็น โมงที่ชาวบ้านเล็งไว้อยู่แล้วฮะ <laughs> ได้พ้องก็ เนี่ยขอพอแล้วได้ป่าอย่างพ้องครับนี่ อ๋อ โอ้ยมีปลาดุกด้วย ปลาดุกกับปลาจิลิปลาจระ นี่ครับ โอกาสจะอีนี่ <laughs> ต้องมาลุ้นกันแล้วครับ <laughs> ก็เหมือนกันห้าป่านะฮะเพียงแต่ว่าเขาใจรถแมคโฮนี่ ฮะน้ำออกมานะฮะ โอ้น้ำใกล้แห้งละ นี่ครับ ก็มาดูรอจังหวะป่าตัวนะฮะ โอ้นู่นตัวนู่นตัว โอ้มีอยู่มีอยู่ หยุดละหยุดละ <laughs> นี่ครับ ในการ ขุดเฟสที่3นี่ฮะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นการขุดลอกเป็นน้ำตื้นนะฮะแล้วก็สังเกตว่าตั้งฟังพุ่นนี่ทางกรมชลเพิ่นจะเว้นบึงบัวกับปลาไข่ไว้ก็คิดว่าตรงจุดนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นจุดที่เว้นบังขุดหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้จากการสังเกตนะครับผมก็เห็นการปักธงแนวธงไว้ที่จะเป็นการ ถมถนนนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นธงที่ปักไว้ มันก็จะเป็นแนวเขต ถนนรอบเกาะกองดินนี่ ก็มีการกำหนดไว้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนรายละเอียดตรงอื่นเดี๋ยวเขาก็ค่อยอัปเดตกันไปเป็นระยะระยะนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันครับว่า ชาวบ้านจะได้ป่าตัดนี้ก่อนนี่เป็นการ นี่ฮะป่าด้วยการใจแมคโครเลยทีเดียวครับ เป็นการปรับดินไปในตัวตัวนะฮะ โอ้ <laughs> นี่ปลาดุกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยชั่วโมงนี้ต้องรีบแล้วครับ <laughs> ปลาดุกน้อย <laughs> ดักตัวดักตัว ดักตัวดักตัว
เอา เอา เอาดินดูดเอา
<laughs> โอ้
เจ๊ ทำหมอเนี่ย เดี๋ยวดูไม่ได้เลย
เดี๋ยวเรามาดูครับโอ้ได้หลายตัวละได้หลายตัวละ <laughs> ดินมันดูดนะฮะ ในคุดแล้วก็ได้ป่าตัวก็ถือว่าโอเคครับผม ก็เป็นซีซั่นหนึ่งของการขุดหนองเล็งซ้ายครับก็ถือว่าได้มีโอกาสมาเก็บภาพไว้ ในอนาคตใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะฮะก็คงจะได้เห็น บรรยากาศ การขุดรอกของเขานะฮะ อำเภอแม่ใจเขาหนองเล็งซ้ายนะฮะ โอ้ 2-3 ตัวครับ ระวังตัวนะฮะมันมีหนามไม้ลาบอยู่โอ้นี่ ตรงนี้จะลงแล้วตรงนี้จะลงแล้ว ตันบอตันบอตันบอเอ้ยตันอยู่ <laughs> โอ้ ยังได้อยู่ครับ ข้างบนกับเจพอนะฮะว่ามันอยู่ตัดใดนะฮะ ซ่อมปลากับคุดโมงพอเลยครับ มาดูนะฮะ โอ้ฟังพุ่นมีครับฟังพุ่นมี โอ้ตัวใหญ่เลยครับ อย่างนี้รอดยากครับ <laughs> โอ้อันนี้ จกเดียวนี่ <laughs> โอ้ได้ถุงใหญ่เลยเนาะ ยกถุงขึ้นโชว์นะยกถุงขึ้นโชว์ได้นะครับ โอ้ อันนี้ชัวร์กว่าครับขึ้นบกเลยนะ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกกับปลาดุกจะอี้ล้ำนะครับ เป็นปลาดุกหนองครับ ปลาดุกหนองนี่จะเป็นปลาดุกคุยมันเรียกว่าปลาดุกคุยนะครับเป็นปลาดุกธรรมชาติเนื้อมันจะหวานแน่นครับแล้วก็อันใบยุ่ยเหมือนปลาดุกเลี้ยงครับ รสชาติมันจะมีกลิ่นของปลาดุกธรรมชาติเลยอร่อยมาก ถ้าเป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดในการเอาปลาดุกนี้ไปย่างกินนะคงจะเป็นปลาดุกปิ้งครับ ทาเกลือมะๆน้ำลายไหล นะ ปลาดุกปิ้งนี่คือสุดยอดแล้วนะฮะ เพราะว่าเนื้อมันจะแห้งหอม อ่ะยิ่งย่างกรอบๆสักหน่อยนะกินได้ตึงคลีบ ตึงหางนะฮะ โอ้ ปลาลิมปลาลิม ปลาลิม <laughs> นี่ฮะปลาลิมครับ โอเคครับก็ถือว่ามาติดตามบรรยากาศของการขุดลอกหนองนี่ก็เป็นซีซั่นแฮมซีซั่นหนึ่งนะฮะในเรื่องของการขุดนี่มันจะต้องมีเรื่องของป่าคอนโมงอยู่แล้วครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีรถแมคโฮจะอีนี่ รับรองรอดยากครับสำหรับป่าเขาก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับว่าผมจะมีอะไรอย่างมาอัปเดตแฮมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ไหนพอละ นี่ปลาดุกสุดยอดนะฮะ สวัสดีครับ